สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลย ก่อนอื่นมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผม ครั้งนี้นะคะ แก้วมีอะไรจะมารีวิวนะคะ แต่ว่าบอกก่อนว่าไม่ใช่คีย์บอร์ดอย่างแน่นอนทุกคน ครั้งนี้เรามีนี่เลยค่ะ น้องใหม่ค่ะเป็นหูฟังนะคะ ทุกคนรอบนี้มาจาก Fantech นะคะ เป็นรุ่นของ Orbit นะคะผม hg ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็คนที่เป็นสปอนเซอร์หลักในครั้งนี้นะคะผมนั่นก็คือร้าน gadget villa นะคะที่ส่งสินค้าแบบนี้มาให้เรานะคะผมอยากรู้ว่ารุ่นนี้หน้าตาข้างในเป็นแบบไหนแล้วก็ใช้งานยังไงดีไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่ด้านหน้าของกล่องตัวนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะเป็นของ Fantech นะคะรุ่น Orbit นะคะผม hg ยี่สิบห้า นะคะ เรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลย นั่นคือทาง gadget villa นะคะ มีการรับประกันนะคะ เปลี่ยนใหม่ไม่มีซ่อมนะคะ เป็นระยะเวลา สอง ปีนะคะ พร้อมเบอร์โทรในการติดต่อนะคะ อยู่ตรงนี้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหูฟังกันบ้างนะคะ ตัวนี้สิ่งที่โดดเด่นนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะเป็นไฟ rgb นะคะ อย่างที่เห็นตรงนี้เนาะ แล้วก็มีในส่วนของ noise cancelling นะคะผมไมโครโฟนนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Speaker Driver นะคะ ห้าสิบ มิลนะคะ และที่สำคัญจะมีในส่วนของ Easy Volume Control ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ทุกคน ด้านหลังกล่องนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่ามันจะมีรายละเอียดนะคะ ค่อนข้างยิบย่อยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากรู้รายละเอียดเชิงลึกนะคะ หรือว่าต้องการรู้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวทางแก้วเนี่ยจะใส่ข้อมูลตรงนี้นะคะ ไว้ให้ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ ว่าไปดูกันละกันว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ส่วนการเชื่อมต่อของหูฟังตัวนี้นะคะ เป็นการเชื่อมต่อผ่าน USB นะคะ รับรองเลยว่าถ้าเป็น พี ซี นี่คือได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันรองรับแต่ตัวที่มีระบบของ USB เท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านในของกล่องบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคน ตึ้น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  สิ่งแรกก็คือหูฟังนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูนะแล้วเราดูก่อนว่าอ่าโอเค นี่ ในกล่องนะคะก็จะมีในส่วนของ คู่มือนะคะ นี่ก็จะเป็นคู่มือของการใช้งานนะคะ ด้านในก็จะเป็นในส่วนของภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ นี่ก็เผื่อใครต้องการแบบว่าศึกษาเพิ่มเติมสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นใบของ warranty นะคะ warranty card นะ ก็อาจจะต้องให้ทาง คนที่สั่งซื้อนะคะ หรือว่าลูกค้าทั้งหลายแหล่นะคะก็กรอกข้อมูลไปในนี้เนาะ แล้วก็อาจจะต้องส่งกลับให้ที่ไหนที่ไหนนี่อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือแก้วยังไม่แน่ใจในส่วนของใบ warranty นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะพระเอกของเรานะคะผม นั่นก็คือหูฟัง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 นะคะผม เดี๋ยวเราไปดู detail กันดีกว่าว่า detail ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะโดนปะ
World, gonna die on this hill.
Be ready to fight and be ready to kill. You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it covenant, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top and the ceiling. They can all try, but you cannot contain it. Cause I see the things that I want and I take on my goal. Push myself to the brink, no limit. Do what it takes to be free, committed. I'm a little obsessed with things, I'll admit it, but that's what it
มาค่ะแล้วก็นี่เลยนะคะทุกคนต้องบอกก่อนเลยว่าสัมผัสแรกนะคะต้องบอกเลยว่าเบามากๆนะทุกคนน้ำหนักมีค่อนข้างที่จะเบานะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นส่วนของไฟ rgb อย่างที่บอกนะคะแต่ว่ามันเป็น rgb ที่เอ่อเป็นไฟแบบระดับเดียวเนาะคือมันไม่สามารถปรับแต่งได้นะคะแต่จะบอกว่าไฟทะลุได้ชัดมากๆนะถ้าในกล้องนี่ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมนะแต่คือสีจริงๆคือชัดมากคือเขียวคือเขียวจริงๆแดงคือแดงเลยนะคะดีมากๆเลยสำหรับตัวไฟนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นในส่วนของพลาสติกก่อนเลยละกันตัวนี้นะคะถ้าถามก็คือมันเป็น feel แบบ ถ้าเกรดถ้าแบบพูดตรงๆเลยเนาะแบบถ้าเกรดดีกว่านี้หน่อยอีกนิดนึงจะดีมากๆเลยอันนี้มันเป็นแบบ ก็คือเหมือนพลาสติกจ๋าๆนี่เลยนะคะแล้วก็มีการบอกในส่วนของ R กับ L นะคะก็คือซ้ายขวาเนาะนี่ก็จะมีการบอกที่ชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็ต่อมานะคะจะมีของที่รองหัวนะคะแผ่นใหญ่ทุกคนเห็นไหม แผ่นใหญ่แล้วก็ประทับของ Fantech ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าสังเกตนี่ มันจะยืดปรับตามหัวได้นะก็คือใส่แล้วมันก็ไปตามหัวเราได้แน่นอนไม่ดูดูไม่ลังด้วยนะทุกคนโอเคมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะต่อมานะคะเป็นส่วนของ ฟองน้ำเท่าที่เห็นที่จับคือนุ่ม นุ่มมากทุกคนมันนุ่มแบบว่า ใส่แล้วเอ่อ น่าจะไม่เจ็บนะถ้าเกิดคนที่เล่นเกมแล้วต้องใส่แบบ สองถึงสาม ชั่วโมงขึ้นไปก็ น่าจะโอเคอยู่นะเพราะเขาไม่ได้แข็งเขานิ่มไปเลยแล้วก็ถ้าหูใหญ่นี่ก็จะโอเคนะดูไม่ปวดหูนะทุกคนต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของไมค์นะคะไมค์สิ่งแรกเลย ที่แอบติดนิดนึงคือมันไม่มีตัวที่แบบเหมือนเหมือนเก็บพับได้คือมันจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดเผื่อใครที่ไม่ชอบแบบว่าให้มันมาเกะกะหน้ามันอาจจะมีความรำคาญนิดนึงนะคะแต่ว่ามันก็สามารถปรับได้แต่แค่มันอาจจะไม่อยู่ได้ไม่นานอ่ะคือมันก็มีความยืดหยุ่นของมันอะเนาะอ่ะอย่างที่เห็นนะคะแล้วก็ นี่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมมันจะเป็นในส่วนของ มองเห็นไหมเอ่ยนี่อึดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหม <laughs> จะพยายามให้เห็นนะจริงๆอ่ะ คิดว่าเห็นอ่ะเห็นเห็นหน่อยๆนะทุกคนก็จะมีในส่วนของ ปุ่มนะคะในการเปิดปิดไมค์นะคะแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่อ่าจะอยู่ตรงนี้เลยก็คือจะสะดวกในการใช้งานมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยจะบอกว่า สายทุกคน สายเขาเป็นสายถักนะเห็นไหม สายถักแล้วก็มีความหนา มากๆนะคะ หนาแบบใหญ่อะคือไม่ต้องกลัวว่าสายจะหักเลยนะ ดูดิ เห็นไหม ดูดิ แล้วที่สำคัญคือยาวสองเมตรทุกคน เนี่ยยาวยาวมาก ยาวมากจริงๆ คือต่อมาคือยาวมากอะ โอเคมากๆเลยสำหรับความยาวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะลังหรือว่าอะไรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ แล้วก็นี่เลยอีกที่หนึ่งจะเป็นในส่วนของ volume นะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะจะมีการเอ่อเพิ่มลดเสียงได้ตรงนี้เลยนี่ ลดเพิ่มเสียงคือใส่อยู่ก็คือเอามือมาลูบๆได้เลยนะคะนี่ สำหรับเจ้าตัวของ Fantech นะคะ ตัวนี้ Orbit นะ เอช จี ยี่สิบห้า นะคะผมมีความว่า <laughs> ขำตัวเอง มีความขำตัวเองนะทุกคนอ่ะนี่ เบื้องต้นคือดีโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องบอกเลยว่า ราคา ราคาไม่แรงนะคะ ราคาไม่แรงแล้วก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แบบง่ายๆเลยนะสำหรับน้องๆหรือว่าอะไรที่แบบว่าอยากมีหูฟังแบบ rgb อยากมีไฟตรงหู อยากจะแบบดูแบบเฮ้ย ตัวนี้เลยนะคะ ราคาเนี่ยไม่เกินห้าร้อยบาทนะคะลืมบอกเลยทุกคนสิ่งที่สำคัญของตัวนี้นะคะ นั่นก็คือระบบเสียงนะคะ เป็นระบบของ เจ็ดจุดหนึ่ง Surround Sound นะคะผมแล้วก็ใครเนี่ยที่เป็นสายของเอ่อ เอฟ พี เอส นะคะ หรือว่าสายเล่นเกมแบบยิงๆนะคะ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะ เพราะว่ามันจะสามารถบอกได้เลยว่า ศัตรูวิ่งมาทางซ้ายนะคะ หรือวิ่งมาทางขวานะคะ มันจะเป็นระบบนั้นเลยเดี๋ยวเรามาลองทดลองดูกันดีกว่าว่าถ้าใครใช้ในสำหรับเล่นเกมนะคะ เสียงจะเป็นยังไงแล้วก็ถ้าใครใช้ในแบบของระบบ อยากจะฟังเพลงเฉยๆอะไรอย่างนี้นะคะ เสียงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูระบบเสียงกันครับผมเดี๋ยวเรานะคะมาลองฟังในส่วนของระบบเสียงของการฟังเพลงดูแล้วกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน
Yeah. I got shit to do, yeah, I'm always on the move. If you get in my way, you'll catch a one and two. Got a clear view, penthouse vision mood. To the top, I'm gon' pop, you gon' see me soon.
โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบเสียงเพลงนะทุกคน ต่อไปนะคะเรามาดูในระบบเสียงของการเล่นเกมนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นระบบของ เจ็ดจุดหนึ่ง เซอร์ surround sound นะคะ มันจะค่อนข้างดีกับเกมที่เป็นเกมยิงนะคะ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งเชื่อเดี๋ยวเรามาลองฟังดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้นะคะได้ยินเสียงนะคะของจีนะคะผมไม่ต้องสงสัยเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นที่ตัวเกมนะคะ อาจจะแบบมีเสียงแบบจีเจออะไรอย่างเงี้ยก็ เกมนี้มันใช้การ์ดจอค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะคะต่อให้เราใช้หูฟังที่ดีขนาดไหนนะคะหรือว่าเปิดลำโพงก็ยังมีเสียงรบกวนอันนี้อยู่ดีนะคะเดี๋ยวเราลองฟังให้ทุกคนนะคะโฟกัสไปที่ เสียงของการเดินนะคะผมหรือว่าการวิ่งอะไรอย่างนี้แทนละกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองกดกันดูเนาะ
دوروا بكل مكان تلاقوهن.
ทุกคนพอไหม <laughs> ตายแล้ว ทุกคนพอไหม <laughs> นี่ก็เองตายแล้ว <laughs> ระบบเมื่อกี้อะทุกคนอาจจะงงอยู่ว่าจะฟังเสียงดีหรือจะดูมันขาดดีทุกคน <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบว่าเบื้องต้นละกันเนาะให้แบบ ให้ได้ฟังละกันว่าเออเสียงมันเป็นประมาณไหนนะคะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมแก้วไม่ลุกไม่สู้ไม่ยิงกับเขานะคะก็ ให้แยกเอาเองละกันเนาะตามแบบว่าสิ่งที่ทุกคนแบบลองฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับระบบระหว่างเพลงนะคะในการฟังเพลงแล้วก็ในการเล่นเกมนะคะว่าแตกต่างแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะกับเจ้าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าหูฟังนะคะ Fantech นะคะรุ่น Orbit hg ยี่สิบห้า ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุณภาพนะคะหรือว่าสเปคแบบนี้นะคะและราคานะคะไม่แพงเลยอย่างที่บอกเนาะว่าราคาโดยประมาณไม่เกินห้าร้อยบาทแน่นอนนะคะใครนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะคะแล้วอยากจะเป็นเจ้าของก็เดี๋ยวแก้วนะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะก็เป็นลิงก์ของทาง gadget villa นะคะให้ไปลองเลือกซื้อดูนะคะแล้วก็มีสินค้าอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับที่นี่นะคะแล้วก็ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะมีอะไรผิดพลาดไปประการใดเนี่ยทางนี้แก้วเองต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะและก็นำข้อมูลนี้ไปเลือกซื้อพิจารณาดูแล้วกันเนาะและสุดท้ายนะคะทางเรานะคะขอขอบคุณทาง Fantech แล้วก็ทางร้านของ gadget villa นะคะที่สนับสนุนนะคะและก็ส่งของดีๆแบบนี้มาให้ทางเราค่ะผมแล้วก็มีสินค้าดีๆหรือว่ามีอะไรดีๆอีกจะรีบนำมารีวิวเลยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย